ก็ผมก็โอเคครับผมอยู่กับผมเกมไทม์นะผมก็วันนี้ผมจะมาพามาดูปรากฏการณ์ดาวตกนะผมทุกคน คือแบบแล้วตอนนี้ก็เวลาอยู่อ่าเที่ยงคืนสี่สิบสามนะผมก็ ช่วงนี้ผมเป็นปรากฏการณ์ดาวตกแบบเป็นช่วงที่ดาวตกแบบเห็นได้ชัดมากเลยนะผมก็คือแบบ สุดยอดมากเลย งั้นเราไปดูกัน โอเคครับผมทุกคนก็เข้าสู่หน้าเกมกันนะผม นะครับในโหมดนี้เลยครับต้องเป็นโหมดจัดอันดับเท่านั้นนะผมและช่วงเวลาต้องเป็นช่วงเวลานี้เท่านั้นนะผมคือ จะเป็นการเห็นปรากฏการณ์ดาวตกที่เห็นได้ชัดมากนะผมทุกคนคือแบบ รถแบบปั๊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 บเลย แต่ไม่รู้ว่าตอนนี้จะได้ดาวเพิ่มหรือดาวตกผมคิดว่าจะดาวตกนะผมทุกคน ทุกคนโอ้ย เดี๋ยวแล้วทุกคน เรียบร้อย ในสภาพตอนนี้จะได้เห็นดาวตกแน่ๆ แบบภาพไม่น่าจะได้มาดูดาวตกอะตอนเนี้ยผมว่าคือแบบ แม่งดาวน่าจะเพิ่มมาชนะตาแรกก็เปิดมาชนะแล้วทุกคนคือแบบ ภาษาผมวิ่งไปแจกกันทุกคนโอ้โห งั้นมาดูปรากฏการณ์ดาวเพิ่มกันทุกคน
Okay.
มาดูดาวตกแล้วตั้งชื่อคลิปตั้งชื่อคลิปว่าปรากฏการณ์ดาวตกแต่มาเล่นเก็บดาวทุกคน คือแบบ อืม แต่ไม่รู้อาจจะแพ้ก็ได้ทุกคน ดาวทุกคน ดาวจัด ตอนนี้ก็คือหนึ่งสอง อยู่ข้างล่างนะ ก็ หงายทองอืม สภาพมันจะไม่รู้ว่า จะตกหรือจะเพิ่ม เพื่อนขอโทษเพื่อนที่เล่นกากเพื่อน เราไม่มีความสามารถเพื่อนเรามันแย่เพื่อนเดี๋ยว ชุดอย่างเฟี้ยว คนเล่นอย่างกาก ไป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  เร็ว ก็ตอนนี้ก็เสมอกันหนึ่งหนึ่งนะครับผม ฮันแน่มีดัก เฮ้ยทุกคนยิงตีนตาย สวัสดีฮัลโหล จะมาเก็บรอนาย นายจะมาเก็บรอ โอ้เพื่อนโอ้โหเราไม่ได้ทำอะไรเลยเพื่อน โอ้เกมนี้ทำอะไรบ้างวะเนี่ย เหมือนเกมนี้เหมือนมาเดินโง่ๆอ่ะมันไม่ได้ทำอะไรเลย คือแบบก็เกิน แบตโทรศัพท์ก็จะหมดนะผม ไปไปเถอะ เอาโอ้เพื่อนเกิน โอ้โอ้โดนโดนเพื่อนกวนอ่ะผมทุกคนโดนเพื่อนแกล้งอ่ะ โอ้โห อืมเดี๋ยวดูเลยครับตั้งไอวอลเลย จะออกมาบ้างตัวนั้น โอ้ยโดน โดนยิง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  หัวแปดสิบสองไม่ตายอ่ะ ทำไมวะ มันช่วยมัน ไม่เห็นเราเพื่อน เพื่อนของจริงแล้วเพื่อนวันนี้ เพื่อนจะให้นาย โอ้ยโอ้ยลุดหัว ไม่โดน เรียบร้อย ก็สองเม็ดแตกอะน้องๆอืมก็ก็ก็โหดเกินนะครับ อืม รู้สึกเหมือนเริ่มมีประสิทธิภาพก็ตอนตอนจะจบอะเออ เราต้องพูดติดอ่างวะเนี่ย ไม่ตาย นะ ตัวที่ต้อง อยู่ไหนวะ อุ้ย เฮ้ยผมยิงไม่โดนทุกคน โคตรกากเลย เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เอ้ย แค่นี้พอเราไอวอลเนี่ยเดี๋ยวรอเก็บแต่ศพเราก็ได้ เราจะชนะแล้วทุกคนคือแบบเราได้แค่สี่คิวดูเพื่อนดิเพื่อนแม่งรอไปเจ็ดอ่ะ เพื่อนแม่งของจริงที่หายเลย มันก็ไม่พูดเยอะเพื่อนแม่งเก่ง โอ้ย ผมโดนขังอยู่กับลูกซองเนี่ย โอ้โหโดนขังอยู่กับลูกซอง เกือบลูกกระสุนแม่งหมดแล้ว โคตรตึงเลย ตึงจ้า เกือบช็อตเมื่อกี้แบบโอ้โห โคตรเลย เพื่อนเราต้องแพ้แล้วเพื่อนจังหวะนี้ เรียบร้อยชนะ โอ้ไม่ทุกคน โอ้หมดการปรากฏการณ์ดาวตก โอ้โหไม่เจอนะผมผมเสียใจครับทุกคนไม่เจอไม่ไม่ได้เจอปรากฏการณ์ดาวตกอ่ะ คือรอบที่แล้วผมก็เจอนะ โอ้เสียใจครับทุกคนคือแบบผมไม่ได้เจอปรากฏการณ์ดาวตกอ่ะผมคือแบบดาวเพิ่มเฉยอ่ะคือแบบเห็นดาวตกอ่ะ แบบหายไปเลยฟับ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 อ่ะแบบ โอ้ย เสียใจครับผมงั้นก็ ตอนนี้ก็ประมาณสักตีหนึ่งแล้วผมก็ผมก็ขอไปนอนแล้วทุกคนก็บ๊ายบายครับผม คลิปก็น่าจะลงประมาณห้าทุ่มนะ น่าจะประมาณอันเดามั่วๆไป คือง่ายๆขี้เกียจตัดปกคลิปครับก็บ๊ายบายทุกคนเจอกัน